ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ຢູ່ກັບຊ່ອງບ່າວติ่งไซสมบูรณ์ ตอนนี้ข้อยอยู่ที่ผาเน่งเย่ลอ มุมสูงสุดของเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ ในบรรยากาศตอนเช้าๆของมื้อวันที่ สิบสาม ตุลา สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นั่นเอง ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงแล้วทุกคน ข้อยพามาชมเบิ่งบรรยากาศอยู่จุดสูงสุด โอ้ อันนี้คือมุมบรรยากาศตัวเมืองเลยเนี่ย นี่ ผาเน่งเยลอ ข้อยขึ้นมาผู้เดียวเลยมื้อนี้ บรรยากาศ ทำอิฐข้อยว่าสิพาขึ้นไปเบิ่งภูหัวโล้น แต่ว่าอาทิตย์ก่อนนี่ข้อย ข้อยพาไปเบิ่งแล้ว และมื้อนี้ก็คนหลายแหน่ ถ้าไปมันก็วิวมันก็จะบ่ได้ บ่ได้ถ่าย ข้อยก็เลยว่าตัดสินใจมานั่งอยู่ผาเน่งเย่นี่ เพื่อถ่ายบรรยากาศทะเลหมอกงามๆ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวหมอกงามๆได้คือกัน นี่ทางหน้าเรานี่คือภูหัวโล้น โอ้ย คล้ายๆคือเมืองง่อยหนองเขียวอยู่หลวงพระบางเลย ถ้ามุม ถ้าแนมเบิ่งจากจุดนี้ นี่ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่หมอกหลายอีหลีเด้อ หลายหลายหลาย สำหรับผาเน่งเย่ ผู้ใดที่ว่าบ่เคยขึ้นมาก็อยู่บ้านภูหัวช้าง ค่าบริการขึ้นมา สิบพัน กีบ แต่ว่าตอนเช้าๆนี่บ่มีไผขึ้นมาเลย ส่วนหลายเขาเจ้าจะมาตอนแลง ตอนเช้าๆนี่เขาเจ้าจะไปเบิ่งภูหัวโล้น นี่ภูหัวโล้นเดี๋ยวสิซูมเบิ่งเด้อ นี่ภูหัวโล้น งามงามพี่น้องงาม แท้จริงมื้อเช้านี่หมอกหนาหนาเลย แต่ว่าข้อยบ่ได้ขึ้นมา ข้อยหาถ้ามันแดดออกก่อนแล้วข้อยจั่งมา เพราะว่าทางขึ้นน่ะมัน <laughs> ข้อยมาผู้เดียวแล้วมัน มัน มันอยากเปลี่ยวเดะ ข้อยก็เลยถ้ามันแดดออกก่อนจั่งมา นี่คือมุมสูงของเมืองอนุวงศ์ บ่รู้ว่าทุกท่านได้แนมเห็นอยู่บ่ จะเป็นบ้านเรือนคนเนาะ ทุ่ง ทุ่งนา ข้าวสุกแล้วทางนั้น ข้าวสุกแล้ว ข้าวสุกแล้ว ໂອ້ໂທ້ ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ໝອກ ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍ ງາມງາມງາມ ແຕ່ວ່າແປກໄດ໋ມື້ນີ້ ແທນທີ່ວ່າຊິໜາວ ອຸນຫະພູມພັດ ເອີຍ ກໍໜາວກັນຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າອຸນຫະພູມ ສິບເຈັດ ອົງສາ ສະເພາະມື້ນີ້ <laughs> ສິບເຈັດ ອົງສາ ມື້ວານນີ້ໜາວກວ່າ ລື່ນກັນ ສອງ ອົງສາ ບັນຍາກາດມຸມສູງ ເປັນຜາຊົມວິວ ຫຼືວ່າຜາຊົມເມືອງອານຸວົງ ນີ້ ມີຕູບນັ່ງຫຼິ້ນ ນີ້ ດຽວຖ່າຍເບິ່ງ ຍາມເຊົ້າໆ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກຂຶ້ນມານີ້ ຊວນໝູ່ຂຶ້ນມາເດີ້ ມັນຈັ່ງໄດ້ ເພາະວ່າມັນປີນຜາແລ້ວມັນແບບ ມັນຕ້ອງເປັນຫ່ວງຄວາມປອດໄພເນາະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດບໍ່ ບໍ່ແມ່ນຄົນພື້ນທີ່ຊີ້ນະ ຕ້ອງມາຫຼາຍໆຄົນເດີ້ ສຳລັບບ່າວຕິ່ງແຫຼະແມ່ນບ້ານຢູ່ກັບນີ້ ກໍເລີຍວ່າຂຶ້ນມາຜູ້ດຽວກໍໄດ້ ອັນນີ້ຄືບ່ອນນັ່ງ ບ່ອນນັ່ງ ໂອ້ ວິວບ້ານພັກງາມຂະໜາດບໍ່ນີ້ ງາມແທ້ ງາມແທ້ ອັນນັ້ນຄືພະແນກການເງິນແຂວງ ສາຍນ້ຳຈັງ <laughs> ແນມບໍ່ເห็ນ <laughs> ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນ clip VDO ອັບເດດໃໝ່ລ່າສຸດເລີຍ ໃນມື້ວັນທີ ສິບສາມ ຕຸລາ ສອງພັນຊາວສີ່ ຊ່ວງນີ້ມີໝອກຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດສົນໃຈຢາກມາທ່ຽວไซสมบูนก็ແນະນຳວາງຂຶ້ນແຜນມາຊ່ວງນີ້ເດີ້ ຊ່ວງນີ້ຈັບເຫັນແບບນີ້ແຫຼະ ຈະເห็ນແບບນີ້ເລີຍ ກໍໝອກມັນຊິເປັນແບບນີ້ ມື້ວານນີ້ ມັນຝົນຕົກຫົວແລງ ເໝືອນເຊົ້ານີ້ ແຕ່ວ່າຕື່ນເຊົ້າມານີ້ ໂອ້ ໝອກ ງາມ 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 ໃຊ້ຄຳວ່າງາມເປືອງແທ້ເປືອງວ່າແຫຼະ เจ็ดโมงเช้าได้นี่ เจ็ดโมงเช้า หมอกโอ้ย บ่าวติ่งน่าจะมาตั้งแต่เช้าๆ แถวนี้แนมบ่เห็นโลดหม้องเช้านี่นี่นี่มันจางไปแล้วนะนี่ค่อยจางไปจางไป ทางเบื้องนั้นเป็นบ้านทุ่งแขม นี่เอออันนั้นเคินทุ่งแขมแต่ว่าทางทางออก ไปนอกเมือง หมอกหนาขนาดป๊าดโธ่ แต่ว่าอยู่ภูหัวโล้นแท้ๆผัดบ่มีเดะหมอกอะ บ่มีอยู่ภูหัวโล้นแท้ๆมันจะมีหมอกอยู่แถวตัวเมือง แต่เวลาเราเราลงไป แถวหมู่บ้านนั่น บ่เห็นแสงแดดเดะ มันจะเป็นแบบ ครึ้มแบบมืดมัว เราขึ้นมาเทิงผาพี้เราจั่งเห็นแบบ อยู่เทิงหมอกซี้นะ เดี๋ยวเบิ่งสิ โอ้ สิพามาจุดนี้ก่อน เดี๋ยวบ่าวติ่งขออนุญาตขึ้นไปจุดนั้นก่อน อันนี้คือภาพบรรยากาศด้านหลัง ของผาเนิงเย่ หมอกคลุมบ้านเลย ถ้ำเจ้าอนุวงศ์เอ้อบ่แม่น สวนสาธารณะแคมน้ำจัง มื้อนี้เป็นมื้อที่งามหลายมื้อนี้ มานั่งกินกาแฟ ดริปกาแฟตอนเช้าคักสุดเดะนี่ มื้อนี้ หมอกหลายอีหลีทุกคน ตอนนี้หมอกจางไปจางไปเลยเห็นทุ่งนาแล้วเดี๋ยวนี้ นี่เห็นทุ่งนาสีเขียวแล้ว หมอกเริ่มไปทางภูหัวโล้นแล้วบัดนี้ นี่เริ่มเห็นตัวเมืองแล้ว เดินกีฬาหญ้าเทียม หอหลักเมือง แล้วก็บรรยากาศบ้านเฮือน แต่ว่าหมอกเบื้องนี้ยังหนาอยู่